เอาละครับ เราอยู่ในแมป ben นะครับ ดู ben ผู้ใจร้ายนะครับ เราต้องแก้ไขปริศนาที่นี่ให้ได้นะครับ โอเคมาพวกเราช่วยใครได้บ้างเนี่ย อุ้ยแกดี้ระวังข้างหลัง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน โอ้ดีมากคูบอดี สีม่วง เดี๋ยวนะ ตามแกนนี่ไป นี่ครับ ได้แล้วแกนนี่ แกนนี่ได้กุญแจมา นี่ครับ เป็นคนถ่ายคลิปแกนนี่แล้วนะเนี่ยอันนี้สีน้ำตาล แกนนี่ลงไปข้างล่าง สีน้ำตาล แกนนี่เปิดได้แล้ว โอ้ มานะครับ แล้วก็ได้สีเขียวนะครับ โอ้โห เราไม่ได้หยิบกุญแจเลย ตอนนี้มันไล่ตามครูบอดี้อยู่เอ้ย นี่ไงสีเขียว ห้องใต้ดินนะครับ ตรงนี้มีกุญแจตรงนี้นะครับแล้วมีอีกไหมไม่มีแล้ว ตรงนี้หยิบมาตอนนี้เราได้คอนนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะลงมาข้างล่างหรือเปล่าแกนนี่ อันนี้มันทุบอะไรเนี่ย ทุบไม่ได้นะครับ อันนี้ทุบได้ปะไม่ได้ น่าจะเอาไว้ทุบทางออกหรือเปล่า ตามแกนนี่ไปก่อน ข้างบนมันอยู่ไหม ปุ๊บ ว้าวโอ้ยระยะประชิดมาก หนีแล้วแกนนี่ ben ตามมา ben ผู้โหดเหี้ยม ระวัง แกนนี่โอ้ยนี่ไง เปิดแล้วลงรถนี้ มีที่ชาร์จตรงนี้นะครับพร้อมกับกุญแจ อันนี้เปิดไม่ได้ สีแดง สีแดง โอ้ไม่อย่าตามมานะ โอเค สีแดง สีแดงนั่นไง สีแดงตรงนั้น เรียบร้อย เปิดมาได้แล้วจึ๊บ ได้กุญแจสีขาว สีขาวห้องไหนเนี่ย โอ้ ben ตามคนนั้นอยู่นะครับ ตามครูบอดี้อยู่ สีขาว สีขาวนี่ไง สีขาว จึ๊บ มาแล้ว เก็บฟึบเปิดมา สีเขียว มุดท่อกดอะไรอะชิป โอเค ดูลาดราวนะครับ สีทอง สีทองอันนี้เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ ล็อกอยู่ ชั้นบนเหรอ สีทองอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไง สีเหลืองนะครับ แล้วก็ประแจ ต้องใช้ประแจด้วยแกนนี่ นี่แกนนี่มีประแจนะครับ แล้วก็อันนี้จึง เอาเราได้ประแจ <laughs> เดี๋ยว อ๋อ แกนนี่เก็บไปแล้ว อ๋อ เปิดห้องเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ben ก็ฮ่าในที่สุด เราก็ออกมาได้นะครับไป พวกเราเก่งกันมากๆเลย คุณยายบอกนะครับ ไปแบบต่อไปกันดีกว่าพวกเรา มานะครับ Ben and ทอมนะครับ ว้าว ben ตามมาที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ ทอมช่วยด้วย มีปืนอยู่ตรงนี้นะ พวกเราเก็บกันได้อะโอ้ไม่ มันตามมาแล้ว มาทางนี้ มาสิ ben หลบ ดิบหลบ นี่ โอ้ย เยี่ยมยอดครูบอดียิงไปแล้วนะครับ แต่ว่ากุญแจอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปหยิบก่อน ตอนนี้หยิบกุญแจ โอเค หยิบแล้ว อันนี้สีดำนะครับ กุญแจสีดำนี่ม่วง สีน้ำเงินไม่ใช่ สีดำอยู่ไหนอะแกรนนี่ สีดำนี่ อ๋อ อันนี้เปิบไขฟึบ แล้วก็เจอสีทอง แกรนนี่หยิบไปแล้ว โอ้ ben ตามมาครูบอดีระวังครูบอดีโอ้กำลังแบบว่าจุกอยู่นะครับครูบอดีสีทองน่าจะอยู่ชั้นบนนะแกรนนี่จึ๊บเราต้องขึ้นไปอุ้ยทางซ้าย นี่ไงสีทอง เปิดเข้าไป เจอสีเขียวจึบหยิบนี่ครับได้กุญแจสีเขียวมาแล้วสีเขียวประตูสีเขียวนี่สีม่วง ben อยู่ข้างล่างนั่นไงคุณบอดีระวังนะ สีเขียวสีเขียวสีเขียวอยู่ไหนอะอันนี้ใช้ขวานนะครับสีเขียวอันนี้ไงฟึบมาแล้วนะครับตรงนี้มีกุญแจอยู่อันนี้สีน้ำตาลได้เป็นกุญแจสีน้ำตาลมาแล้วครับสีน้ำตาลน่าจะอยู่ชั้นบนโอเคระวัง ben มา ben ไล่ตามครูบอดี้ไปนะครับสีน้ำตาลสีน้ำตาลสีน้ำตาลนี่เรียบร้อยนี่เปิดโอเคเปิดขึ้นมาสีน้ำเงินได้สีน้ำเงินแล้วนะครับลุ้นระทึกสุดๆไปเลยสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน เฮ้ยนี่มันสีม่วงสีน้ำเงินนี่ไงสีน้ำเงินเปิดมาปึ๊บนี่มันห้องนักข่าวนี่นาเฮ้ยหยิบเจอค้อนนะครับอันนี้อ๋อสีแดงอยู่ประตูนี้โอเคเจอค้อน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 ไม่รู้ใช้หรือเปล่าตรงนี้อ๋อนี่ไง ทุบไม้นี่เหรอตืบ ทุบไม้เรียบร้อยนะครับมาห้องนี้แกนนี่ได้สีม่วงสีม่วงอยู่ข้างนอกสีม่วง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 อีกห้องหนึ่ง นี่ไงสีม่วงมาแล้วแกนนี่ได้สีขาวเฮ้ยได้บัตร มีบัตรนะครับตรงนี้ ว้าว ben มา คุณยายโดน ben แล้วนะครับบัตรตรงไหนเนี่ยบัตรตรงไหน คุณยายโดน ben เรียบร้อยนี่ไอ้บัตรใช้กับอันนี้โอเค อันนี้สีแดงสีทองสีแดงสีทองไปหาคุณยายแกรนนี่ก่อนไม่นะต้องลาจากกันเพียงเท่านี้ นี่สีขาวเอาสีขาวมานะครับมีเวลา6นาทีห้องไหนเอ่ยห้องนักข่าวนี้ ben แอนทอมหรือเปล่าจึ๊บอันนี้ไปแล้วสีขาวนี่สีแดง เดี๋ยวเราต้องไปหาสีขาวก่อนทุกคนสีขาวสีขาวสีขาว ben มาเราลงชั้นล่างก่อนเฮ้ยตอนนี้นี่เหรอไม่ใช่น่าจะอยู่ชั้นบนนะครับสีขาวเอา ben มา ben เบนมาหลบก่อน ที่เราทุบไม้สีขาววันนี้นี่เจอแล้วแล้วก็เปิดปึ๊บเปิดมา เจอสีแดงสีแดงไปห้องนักข่าวนะครับ น่าจะรอดนะ ปึ๊บสีแดงอันนี้ไปถึงเอ้ายังไม่รอดเหรออ๋อรอดแล้วเปิด Security ยังขาดแค่สีทองนะครับตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวนี่ไง อันนี้ปึ๊บเปิดเข้าไปแล้วก็มีระเบิดเก็บระเบิดเก็บระเบิดไปไว้ไหนระเบิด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 เวลา ว้าว ไม่ฉันจะไม่โดน ben ระวัง ben อยู่นู่น ben มันไล่มาแล้วครับตอนนี้เราต้องไปหาที่วางระเบิดก่อนระเบิดเวลาเหรอประตูข้างหน้าเหรอใช่อันนี้เหรอ ไม่ใช่นะครับวางระเบิด
もう死んでいる。
ว้า ben มาแต่ อ๋อนี่มัน
I can't let anyone find out what's happened here.
แองเจล่านิดาโอ้เจอแองเจล่านะครับที่แมปนี้อันนี้อะไรเนี่ยสีดำนะครับกุญแจสีดำไม่ ระวังแมวโอ้ตัวนี้วิ่งเร็วนะเนี่ยทุกคนดูสิเร็วมาก โอ้คูบอดีโดนไปแล้วตรงนี้สีแดงกุญแจสีแดงเปิดไปยังเหมือนจะเปิดไปแล้วนะครับสีเขียวห้องนี้มีสีน้ำเงินสีน้ำเงินแกนนี่วิ่งมาราธอนไปก่อนนะนี่สีน้ำเงินตรงนี้โอเคเปิดมาปึ๋ง เจอสีทอง สีทองตรงไหนเอ่ย สีทองนู้นไง สีเหลือง เราต้องวิ่งวนนะครับวิ่งวนวิ่งวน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 ตรงนี้โอเคสีเหลืองปึ๊บเปิดมาได้ตรงนี้เจอ
No.
สีม่วงเจอแล้วสีม่วงอยู่ฝั่งนู้นโอเคตอนนี้แกนนี่วิ่งล่อให้อยู่นะครับฟึบเราต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จขึ้นมาชั้น2แล้วฟึบฟึบฟึบขึ้นมาตรงนี้ข้างบนมีสีแดงกับการ์ดโอเคสีแดงกับการ์ดสีแดงนี่เหรอสีแดงนี่โอเคเก็บสีแดงนะครับแล้วเราก็ขึ้นไปเปิดข้างบนมีเวลา8นาทีนะครับน่าจะรอดอยู่เอานี่ไม่ใช่สีแดงเหรอเนี่ยแย่แล้วผิดสีไม่ใช่อันนี้แล้วอันไหนอะสงสัยเราต้องไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ฟึบอันนี้สีเขียวเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับแกนนี่อยู่ห้องนี้ไปแล้วแล้วเราก็เดี๋ยวนะอันนี้มี
No.
ยิงได้ไหม ฟึบนี่ไงมึนไปแล้วโอเคได้อยู่นะครับมีปัจแจตรงนี้เดี๋ยวนะแล้วไฟฟ้าก็หมดเลยเหรอมาแล้วเจ้าแมวมาสิโถสบายมากเรื่องล่อไว้ใจเราเลยปึ๊บหมุนมาทางนี้โอเคแต่ว่านะแล้วมันจะชาร์จตรงไหนเนี่ยชาร์จตรงนี้ได้ปะ
No.
เรียบร้อยชาร์จได้แล้ว
No.
มาสิยิง โถ ขอไปชาร์จใหม่ได้ปะกำลังมันเลยยิงเจ้าแมวอ๋อมี delay
Yes.
ชาร์จไม่ได้ อดเล่นเลยทุกคนอันนี้เหมือนแกนนี่จะเก็บไปแล้วฟึบมาสีชมพูสีเขียวแกนนี่ได้ขอไปดูข้างบนอีกทีหนึ่งเพื่อความแน่ใจข้างบนข้างบนอันนี้เปิดไม่ได้นะครับต้องใช้การ์ดสีน้ำตาลโอเค ลงมาข้างล่าง มาเลยเจ้าแมวเดี๋ยวรอให้แกนนี่ก่อนนี่มาเลยโธ่เก่งจริงก็มาสิฮ่าฮ่าตามฉันไม่ทันหรอกฉันเร็วกว่าเยอะเลยเก็บปืนไปฟึบได้ปืนมาแล้วชาร์จได้ยัง delay หมดยัง โอ้139แน่ไม่ทันแน่เลยทุกคนมีเวลา5นาทีนะครับแกดดี้ได้สีอะไรสีขาวแกดดี้มันตามแกดดี้แล้วข้างหลังแกดดี้แกดดี้เปิดได้นะครับล่อไปแกดดี้เยี่ยมยอดโอเคเข้ามาห้องนี้อันนี้สีอะไรอ๋อนี่ไงห้องนู้นแน่ๆมาสิไปแล้วจ้า ปึ๊บตามมาตามมาชั้นบนนะครับอันนี้จำได้สีส้มนะครับข้างบนมันไม่ใช่สีแดงมันเป็นสีส้มแต่ว่าขาดการ์ดนะครับไม่มีการ์ดนี่อ๋อมีแล้วนี่ เรียบร้อยดูเหมือนว่ามันจะตามมานะครับอุ้ยเก็บกุญแจก่อนอันนี้สีเทา ถ้ามาห้องนี้เราจะได้แบบแกนนี่มาเก็บตรงนี้เร็วนั่นแหละเก็บเลยแล้วก็เราก็มุดนี่มุดท่อได้กดชิปแกนนี่ แกนนี่ล่อให้นะครับเราก็ลงไปจะเจอไหมเนี่ยได้แล้วสีเทาสีเทานี่เปิดเข้ามาต้องใช้ครีมต้องใช้ครีมแกนนี่เดี๋ยวล่อให้แกนนี่ มาเจ้าแมว มาสินี่ครับทีมเวิร์กนะครับแกนนี่เอาระเบิด C4 ไปวางแล้วนะครับตอนนี้ ว้าวเกือบโดนเจ้าแมวอย่าไล่ฉันสิแกนนี่ระวังอ๋อแกนนี่ต้องเอาไปเจาะนะครับแกนนี่น่าจะห้องนั้นนะห้อง warp หรือเปล่าเจาะห้อง warp อยู่ตรงนั้นแกนนี่ portal room หรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อเปิดไม่ได้นะครับแกนนี่แกนนี่ของเรามันเป็นกุญแจสีเทา อันนี้เปิดได้หรือเปล่า เราเปิดไม่ได้นะครับกุญแจเราเป็นสีเทาต้องหาสีดำ ห้องนี้มีไหมเอ่ยมีเวลา2 นาที ว้าวตกใจแกนนี่ได้กุญแจสีดำแล้วน่าจะเป็นทางออกนะแกนนี่ โอ้ยังออกไม่ได้ออกไปแล้วแกนนี่มีเวลา1 นาทีไม่เป็นไร คุณยายไปก่อนเพื่อความปลอดภัยมาเจ้าแมวฉันไม่กลัวแกหรอก แดงตามมาสีตามมาสีตามมาสีเบไปแล้วบ๊ายบาย เย้ ในที่สุด
Thanks for helping me. We need to find out what's hidden in the lab.
เราก็หนีออก ได้นะครับแอนเจล่า
We are too late, but I think I know where we should go next.
นี่ครับแอนเจล่านะครับบ่นพึมพำนะครับไม่รู้บ่นอะไร <laughs> โอ้